2 1
เป็นไงบ้างทั้งละครทั้ง
ล่าสุด
หนัง
หนัง
โอเค
ขายดิบขายดีกระแสดี
เปรี้ยงสุด
เออ
สุด
ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณแฟนๆทุกคนครับแล้วก็
การกลับมาของเรา
ๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆคนที่รอคอยพูดถึง ภาพยนตร์ก่อนแล้วกันครับ
เออใครออก
ค่ะ
ภาพยนตร์ที่คายอ้อที่ออกมาอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลายๆคนก็เซอร์ไพรส์ กับผลงานที่ทำออกไปแล้ว เขียนนี้นะครับ
ไปไหน
<laughs> แล้วทีนี้คือประเด็นคือว่าแบบเราก็พูดอะไรมากไม่ได้เนาะกับ character เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยมัน ก็มีความลับของมันอะไรเงี้ยครับแล้วทีนี้แต่ว่าหลายๆคนที่เข้าไปชมแล้วก็มารีวิวกันต่างๆนานาว่าแบบ วันนี้พูดได้แล้วแหละก็ว่าแบบเป็นคนชั่วอะไรเงี้ย
เป็นคนชั่ว
ไม่ใช่คนดี
ไม่ใช่คนดี
ใช่ ใช่ครับก็เลยแบบว่าขอบคุณมากที่ชื่นชอบครับขอบคุณมากที่พาพุ่งทะยานมาสู่ตอนนี้ไม่ได้อัปเดตล่าสุดแต่ว่า
ล่าสุด 72
80จะ80 น่ะเหรอ
ว้าว
กำลังจะ80 แล้ว
กำลังจะ80
กำลังจะ80แล้วขอบคุณมากครับไปให้ถึง100
เออ
200 300ได้เลยนะครับแล้วก็
เออ
ฝากสนับสนุนหนังไทยภาพยนตร์ไทยที่มาจากฝีมือของคนอีสานนะครับแล้วก็ฝีมือของพี่โจ
อืม
บอสโจหมอลำของเรานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็
ค่ะ
มีพี่ใหม่ภวัตเป็นผู้กำกับทุกคนตั้งใจทำงานมากแล้วก็ขอบคุณมากๆที่เล็งเห็นว่าตรงนี้มันจะสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เหมือนกันนะครับ
นะฮะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เอา
ครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
เรียกว่าเอาความแบบอีสานความวัฒนธรรมของหมอลำมาใส่เยอะมากเลย
ใช่ครับ ครับคือคายอ้อเนี่ยนำสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นแบบ culture ของคนอีสานครับ culture ของภาคของงานศาสตร์ศิลป์ดนตรีของหมอลำอะไรเงี้ยครับนำมาเล่าในอีกมุมมองหนึ่งมุมมองใหม่ๆนั่นก็คือมุมมองของการที่มันเป็น
เออ อ่า
เรื่องซีเรียสขึ้นอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนมันจะค่อนข้างเป็นแบบว่าตลกเป็นแบบโจ๊ะฮาฮาอะไรเงี้ยต่างๆนานาแต่ว่าตอนนี้มันถูกนำมาเล่าในรูปแบบนี้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนมุมมองแล้วก็เปลี่ยนความสนใจได้ให้ได้รู้จักคำว่าหมอลำแล้วก็อีสานได้อีกมุมมองหนึ่งมาก
อืมอย่างหนัง70 ล้านแล้วละครเราก็จะแตะเลข7แล้วด้วย
จริง
ๆครับโอ้ย
อืม
หน้าบานมากตอนนี้
ชื่นใจเนาะเออ
เนาะ
น่าจะเห็นหน้าผมว่ามันมีความสุขขนาดไหนนะครับ
เมื่อกี้เข้าประตูได้ไหม
เออมันชื่นใจหายเหนื่อยไหมตูมตาม
ชื่นใจครับคือจริงๆแล้ว มันก็คือก่อนหน้านี้ครับอย่างตัวผมเองอะ แฟนๆหลายๆคนก็ถามว่าแบบถึงขั้นมีถามว่าแบบไม่เล่นละครแล้วเหรออะไรเงี้ย <laughs> หายไปไหน
หายไปไหน
มันตกใจมากกับคำถามนี้ทั้งที่เราก็มีผลงานอย่างต่อเนื่อง
จริงๆผมแบบยิ้มในใจครับว่าเดี๋ยวผมมีผลงานดีๆมาให้ดูสองผลงานแน่ๆอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราใช้เวลากันถ่ายนานมากอย่างผาแดงนางไอ่นะครับ
อ๋อ
ใช้เวลาการถ่ายทำนานมากแล้วเป็นงานที่หนักมากอะไรเงี้ยแล้ว คุ้มค่าหายเหนื่อยมากๆครับที่ผลงานออกมาทุกๆคนตั้งใจแล้วแบบ ทุกคนติดตามแล้วก็กระแสดีมากๆเลยครับขอบคุณมากนะครับผมจะบอกว่านี่แค่นิดเดียวเองนะครับเหลืออีกเยอะเลยที่ทุกคนอาจจะไม่คาดคิดครับ
อืม อย่างรู้สึกไงพอคนถามว่าหายไปไหนมาไม่อยู่วงการลาออกไปแล้วเรา
มันอาจจะเป็นเพราะว่าผลงานมันยังไม่มันไม่ได้แบบ on air ครับแต่ว่าจริงๆเรายังอยู่ครับอยู่ในวงการนี่แหละครับ
อ่า อ่า
ยังทำงานยัง
แสดงว่าเราก็ยังทำงาน
ใช่ครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ออกสื่อครับเป็นงานแบบว่าไม่ใช่กระแสหลักไปร้องเพลงไป ถ่ายงานนู่นนี่นั่นต่างๆนานามีครับแต่มันไม่ได้อยู่ในสื่อหลักเฉยๆครับก็เลยอาจจะไปไม่ถึงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆครับพี่ๆทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยครับพี่ๆสื่อของเราทุกคนเพราะว่าสื่อของพี่ๆอ่ะนำพาให้ แฟนๆที่บ้านนำพาให้คนที่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาได้เห็นเขาได้รู้อัปเดตครับ
อืม
เราไม่ค่อยได้เจอกันก็เลยแบบไม่ได้อัปเดต
อ่ะ แสดงว่าตูมตามรู้สึกว่าสิ่งผลงานสองเรื่องที่มันถ่ายทำและ on air ตอนเนี้ย
ครับ
มันต้องมาแน่
ก็มานะครับผมว่ามันมาไกลด้วยฮะ <laughs> มันมาไกลกว่าที่คิดจริงๆแล้วมัน ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่ดีครับที่ดีมากๆมันเลยทำให้ทุกอย่างมันลงตัวมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผมก็รู้สึกว่า มัน เราเองอ่ะในขณะที่เราทำงานเรารู้ว่างานเนี้ย มันคาดหวังได้ด้วยเนื้อหาของการทำงานอยู่แล้วครับเรารู้ว่ามันดีจริงๆอะครับเรารู้สึกได้ในการทำงานมันมีทั้งความสุขมีทั้งความตั้งใจและยากลำบากอะไรเงี้ยเราเลยรู้ว่า มันคู่ควรนะครับมันคู่ควรที่วันหนึ่งถ้าคนได้ดูแล้วคนจะรู้สึกอิ่มเอมใจไปด้วยอะไรเงี้ยจริงๆอะไรเงี้ย
เรารู้สึกดีใจมาแม้จะเป็นละครเย็นพระเอกเย็นแต่ว่าเรตติ้งก็คือ
ครับ
พุ่งสุด
ก็ดีใจมากๆครับ
เออเออ
<laughs> ดีใจแบบ ดีใจแบบว่าจริงๆก็เรามาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันได้นะครับแบบ
เออ
โอ้โห
ว่าอยากให้ไปแตะถึงเลข2ตัวได้ก็ดี
ตอนนี้กี่ตอนแล้วนะ
เพราะ
ตอนนี้นะครับตอนนี้13 14ครับวันนี้14ครับ
มันมีทั้งหมดกี่
ได้
มี
มันมีทั้งหมดกี่ตอน
ข่าวเกือบ 40
เกือบจะ40เลยครับ
เพราะเขาบอกว่าใครเล่นละครเย็นเป็นพระเอกละครเย็นก็ค่อนข้างที่จะร่ำรวย
อู้ฟู่
โอ้โห จริงๆแล้วก็ อาจจะรวยความสุขก็ได้ครับอะไรเงี้ยเพราะ
อ้าว
เออ
ว่าจริงๆเรื่องร่ำรวยเรื่องร่ำรวยนะ
อ่า
แล้วเลย
เรื่องร่ำรวยเนี่ยต้องอาศัยทุกคนที่ได้เห็นข่าวนี้นะครับ
เออ
ครับจ้างงานได้นะครับผมขออนุญาตขายเลยแล้วกันนะครับตอน
เออ
เออ
นี้ก็เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นทั้งนักร้องนะครับ
อ๋
เออ
คือเป็นนักร้องอยู่แล้วแต่ตอนนี้ผมกลับมาทำวงแล้วนะครับ
อ
โอ้ย
จ้างไปเล่นได้นะครับ
อันนี้กลับมาในรอบกี่ปีอะครับในการจับไมค์แบบเต็มตัว
15 ปีครับ15ปีผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับวงการเพลงเลยครับและตอนนี้ก็กลับมาอยู่ใน position เดิมใช่ครับตั้งแต่ออกอัลบั้มไป
อันนี้คือฟอร์มวงใหม่ไหม
วงใหม่ครับ
มีชื่อไหม
ชื่อวงเหรอครับเดี๋ยวถามสมาชิกวงก่อนครับยังไม่ได้ตั้งครับใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมกลับมาจับไมค์แบบเต็มตัวอีก
มันเป็นเหมือนเดิมมาเพราะเราเป็นแชมป์นะ
มันไม่เหมือนเดิมครับโลกดนตรีมันไปไกลมากแล้วครับ
อ่
เออ
คือจริงๆวันนี้ไม่ได้กลับมาในฐานะนักร้องอย่างเดียวแต่ว่ากลับมาในฐานะคนที่เข้ามาสู่วงการดนตรีครับ
า
เออ
แล้วก็ทำเพลงเราทำทุกอย่างในทุกระบบที่วงดนตรีจะต้องทำอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบเป็น challenge ใหม่แต่ว่าพร้อมรับงานครับ
เออขายของเลยจ้างวงตูมตามแล้วจะได้ดูอะไรบ้างคะ
ครับ ได้ดูซิกแพคครับ
โอ้
แสดงว่าเหมือนที่ตุ้มตาแสดงว่าที่เหมือนที่น้ำตาลงใช่ไหม
คืนกำไรให้คน
คืน
โอ้
ดู
กำไร
โห
เออ
ใช่ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจ้างแบบเพิ่มราคาหน่อยอาจจะได้จับครับ
มันมี
โอ้
มันเป็นเหมือนในที่ในคลิปที่เขาลงใช่ไหม
ครับ
เออ
ที่น้ำตาลง
มันเป็นอย่างนั้นมาโดยตลอดครับ
โอ้
ใช่ครับแต่ว่าคือผมก็ อธิบายไม่ได้ว่าแบบคือน้ำตาลเขาก็ชอบแบบแอบถ่ายอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ครับ
แต่เราแต่ดูจากในคลิปเราก็เหมือนตั้งใจโชว์ให้เขาถ่าย
ครับพอดีว่าเห็นกล้องพอดีครับ
อ๋อ
เก่งเต็มที่เลย
เราก็รู้มุมเนาะ
ใช่ครับผมถ่ายคลิปนั้นเสร็จคือตะคริวกินแล้วฮะ
เออ
อ๋อ
อ่ะถามราคาแพงไหมคะแพงไหมคะ
ใช่ อะไรนะครับ
หมายถึงราคาโชว์หรือราคาซิกแพค
ราคาโชว์
ราคาโชว์เหรอครับราคาโชว์จริงๆแล้วเดี๋ยวมาคุยกันหลังบ้านได้ครับ
เออ
Instagram YNPK นะครับบนหัวก็มีแบบที่แบบว่าคุยงานติดต่องานเลยนะครับ
โอ้โหขายเก่งขายเร็วเกิน
อย่างเมื่อกี้เราขายไปเรากดดัน
มี LINE OA ด้วยนะครับ
เฮ้ย
เรากดดันไหมว่าถ้าคนจะคาดหวังว่าจะต้องเห็นร่างทองบนเวทีบน
ครับผม
stage
สิ่งที่คุณจะได้ไปนะครับ
โอ้ย
สิ่งที่คุณจะได้ไปเดี๋ยวผมขายเลยครับ
เออ
สิ่งที่คุณจะได้ไปคุณได้ นักแสดงที่คุณเคยดูในภาพยนตร์ในละครที่คุณชื่นชอบแน่นอนไปในฐานะนักแสดงด้วย
อ่า
เออ
แต่ไปในฐานะศิลปินร้องเพลงที่แบบเป็นศิลปินจริงๆนะครับร้องเพลงจริงๆนะครับแล้วก็เล่นดนตรีจริงๆนะครับไม่ใช่ดาราไปร้องเพลงครับ
เออ
อ๋อ ก็คือเป็นดาราเป็นนักร้อง
ครับ
ไม่ใช่เป็นดาราแค่ร้องเพลงได้
ครับผม
เออ
แล้วก็ เป็นอยากเป็นที่รักของทุกคนจ้างงานกันเยอะๆครับ
เออเมียไม่ห่วง
ภรรยา
ภรรยาค่ะภรรยาไม่ห่วง
เอา
อ๋อ
หรอคะ
ไม่ห่วงเหรอ
ภรรยาเป็นผู้จัดการวงครับครับผม
อ๋อ
ก็คือไปนั่งคุม QC หน้าเวทีเลยเออ
ใช่ ไม่หรอกวันนี้พูดเล่นคือเขาก็ช่วยดูความเรียบร้อยหลายๆเรื่อง
เออ
คือเราทำงานกันเป็นทีมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ในสิ่งที่โฟกัสคือกำลัง
เออ
move มาสู่วงการดนตรีจริงๆครับผมก็หลายๆคนก็คงเห็นในหลายๆโพสที่แบบโพสไปแล้วอะไรเงี้ย
ตูมตามจริงๆมีคนมาถามไหมว่าด้วยความที่เราก็มีภรรยามีครอบครัวมีลูกแต่ว่าหุ่นเราก็ยังเป็นร่างทองเมื่อไหร่ที่ต้องโชว์ก็พร้อม
ครับ ครับ ผม จริงๆแล้วก็ ในเป้าหมายในการทำดูแลรักษามาตรฐานตรงนี้เพราะว่ามันมีคนดูครับ ผมรู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงครับเราเป็นนักแสดงเราเป็นนักร้องเราเป็นคนที่ให้ความสุขความบันเทิงครับเราควรจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาอะไรเงี้ยครับเท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ยครับถ้าเรามีโอกาสเราก็จะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดเราให้ของดีเราก็น่าจะต้องได้รับสิ่งที่ดีกลับมาอะไรเงี้ยผมว่า
สิ่งที่ดีเออ
ในการตั้งใจทำงานในอะไรทุกอย่างมันเป็นมาตรฐานที่ควรจะต้องทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ถือว่าเป็นบุญสาธุ
ครับผมถ้าอยากจ้างนะอยากเห็นซิกแพค
ซึ่ง วันนี้ตูมตามก็จะโชว์
ซึ่งวันนี้ตูมตามก็จะโชว์ให้เราดูนะ
จ้างนะ
เอ
คะ
อนี่ทางนู้นไม่เบาเลย
เฮ้ย อยากเห็นเลย ตูมตามขอถามหน่อยสิที่แบบว่าฟิตหุ่นอะไร
ซูมด้วยเหรออะไรนะ
ที่ฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะป่ะหรือว่างานอื่นๆด้วย
เพื่องานครับเพื่องานแล้วก็มันมีอันดับแรกเลยคือเพื่องานครับเพราะว่าโปรเจกต์ไหนก็ตามที่เราต้องรักษา character ของตัวละครในรูปแบบนั้นน่ะเราก็จะทำแบบนั้นแหละครับบางโปรเจกต์มันตีความมาแล้วมันไม่ผอมก็ต้องไม่ผอมครับ
เออ
เราก็ยัง follow ทำสิ่งนั้นแต่ว่าด้วยสิ่งที่มันได้กำไรมาก็คือในชีวิตประจำวันเราก็หุ่นดีก็ดีกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าอันนี้คือเราลีนน้ำหนักคือลงหรือว่ายังไงครับตอนเนี้ยแบบ
ลงครับลงจากตอนแรก ลงไป10กว่าโลครับลงไป10กว่าโลครับใช่ในระยะเวลา3 เดือน
ตอนนี้ก็คือลงตัวแล้วใช่ไหมกับร่างทองอันนี้
อยู่ไปเรื่อยๆเลยครับ
เอ้ย
<laughs> ก็รักษาไปครับคืออันเนี้ย ต้องพูดตรงนี้เลยครับขอบคุณพี่เบสฟิตจริงๆเพราะว่าอันเนี้ยคือผมได้ความรู้หลายๆอย่างในการดูแลตัวเองครับดูแลตัวเองต่อไปอะไรเงี้ยครับนี่คือสิ่งเป้าหมายที่เราได้มาอะไรเงี้ยครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ได้เรื่องนี้แล้วโอเคแล้ว
ครับ
ขอบคุณ
อยู่